3คนดูจ้า
แต่แม่ฝนตกมันสิออกอยู่ เจนไปไสล่ะ
จาก โอ้
<laughs> จะมาเที่ยวเหรอเจนเอ้ย มาเที่ยวโคกว่างาน มาเที่ยวโคกซื่อๆนี่ล่ะ
โอ้ยเมื่อเช้าเพิ่นถ่ายให้เห็นน้องที่ว่าตายอยู่แต่เหลือตนมัน
เป็นหยังอยู่ไส
อย่ามานั่ง
อิสราเอล
นั่งข้างในอยู่บ่กัน
เป็นหยัง
ว่าไอ้โดนระเบิดเขาเด้
เอา
มันส่งมาค่ะ
มันมาเขา
มานั่งอีกเดียว
มันส่งมาจ้ะ
เฮ้ยมันว่าเซาจากเทื่อได้ล่ะ
ค่ะแต่
ไว้มันมาเทื่อนึงแล้วที่ว่าเขารบกันน่ะทีนี้มันได้
มาเขาอยู่รอโคกเนาะค่ะเนาะ
นั่นแหละเขาเซารบแล้วก็เลยกลับไป ทีนี้เลิกงานแล้วกำลังเส
นี่แหละคนกับบ้านเพิ่นไปใหม่นี่เพิ่นหมด 5 ปี
เกจะหัวหน้าไอ้แคมป์น่ะเพิ่นพาไปรับจอบคนเกาหลีนั่นล่ะโอ้คนไอ้อิสราเอลล่ะเพิ่นพาไปรับจอบ
อืม
คนไทยตาย5คนอยู่โคราช2อุดร1 เอ
อืม
เป็นหยังคือตาย
โดนระเบิดที่เขารบกันอิสราเอลน่ะ เป็นรุ่นน้องหนูปีหนึ่งหูจักกันอยู่
ตายโหงตายโหง
ตายเมื่อวาน
เอ้าเขา
อืม
เขากำลัง
ลบกันอยู่บ่เดี๋ยวนี้
รบอยู่
โอ้ย
เขากำลังจะเอาศพมา
เออ
ไปแต่เหลือโตนลูกมันกับผู้ชาย
แสดงว่าคนกับบ้าน
แล้วพ่อบอกน้องอยู่จังไหนบ่นี่
สอง อยู่เกาหลีอันนั้นน่ะ
โอ้ยคนละอันเนาะ
แมน
ประเทศ
มันมีลูกสองลูกสามคน ลูกน้อยอยู่ประถมปอใดบ่น่ะ ไปแต่เหลือโตน แต่ก่อนมันขับรถโดยสาร
แล้ว
ไปหาเงิน
ที่มันก็เลยว่าเอ้ยนั่นก็เลยตัดสินใจไปพูน
ผู้ที่ว่าอยู่อิสราเอลนี่เฮ็ดงานบ่เป็นอันเฮ็ดดอกเนาะก็ต้อง
ว้ายโดนลูกระเบิดเขาจะหงิดนี่แหละเขายิงม้าพอดีอ่ะ ไปแต่เหลือโตนนะ
นี่แหละลูกหลง
เขาเตรียมนั่นเขาไปนั่นแรกเขาไปสัมภาษณ์ไอ้หยังพี่พ่อแม่พี่น้องเมียหยังเรียบร้อยแล้ว ออกข่าวเมื่อเช้าพอดีเห็นอ๋อนี่เด้แม่ คนบ้านหนูอีหลีล่ะ เห็นน้ำมันก็จะให้น้ำเนาะหูจักกันอยู่สนุก
เออ
มันอยู่บ้านเดียวกับไอ้ ยายชม อยู่บ้านทางพ่อเขาน่ะ คนละบ้านก็จะบ้านดอนกลางสินะแต่
แล้วคนกับบ้านมันอยู่ห่างอยู่เพิ่น
อยู่อำเภอหยังอยู่ชุมอยู่โคราชนี่แหละตายสอง
เพิ่นยังไปใหม่น่ะเพิ่นไปใหม่
อา ยุ 30 กว่า บ่แม่นว่าอยู่ไกลน่ะก็บ่แม่นเด้อแต่กับนั่นคือเก่า
อืมเพิ่นไปน่ะแล้วเพิ่นไปเพิ่น
เออนั่นแหละ น้องนี่ก็มันก็กลับไปใหม่เด้อน่ะ
หมดแล้วเพิ่นหมด 5 ปีเพิ่นก็ไปใหม่นี่เห็นเพิ่นโพสต์อยู่ไร่
บอกมันไปเพิ่งไปได้ไป2 ปีเองมันยังบ่เบิดหนี้เลยว่าจั่งซี้ตัว
เพิ่นไปไร่ องุ่น ไร่องุ่นตอนนี้เพิ่นเห็นเพิ่นโพสต์น่ะอยู่ไร่องุ่นเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่รับจอบเพิ่นนู่นเฮ็ดนี่นั่น
เออนั่นแหละไปรับจอบมันแหละเลิกงานแล้วก็พากันไปรับจอบ
โอ้เสียเงิน พอเพิ่นได้เงินดีนี่
ซ้ำไปตายซ้ำ
นางขึ้นศาลาอยู่อัน
หลายค่ะ
ขาวๆ
เฮ้ยมองนี่ก็คือว่าไอ้หน่อยนึกว่าไอ้หน่อย
หายังว่าเออ
นึกว่าไอ้หน่อยเอาเบิดแล้วเต็มอยู่นี่
บ่ มันก็ถอนได้แป๊บเดียวเท่านั้นนะ ว่าฉันไม่ได้แกะออกดอกเพิ่นก็เต็มเลย จะออกหลาย
ขอบคุณสองคนดูจ้าพดบ่ขึ้นว่ามื้อนี้
มันมีเน็ต
เออมันจับอันนี้ไว้ก่อน
มาเก็บเห็ดก็บ่ได้เห็ดนะคะ
มาเก็บเห็ดกับบ่ได้เห็ดพี่น้อง
มาเก็บเห็ดก็บ่ได้เห็ด
คนลูกข้อยก็ ติดหมายาสั่ง
มาเก็บเห็ดไม่มีเห็ดค่ะมีแต่ตะกร้าตาตะกร้าเป่า <laughs> มีแต่ตะกร้าเป่าค่ะไม่ได้เห็ดเลย
มัน มานำเต็มหัน มีกระตาเปล่าค่ะใส่น้ำกินค่ะ
<laughs> กระตาใส่น้ำกินใช่ไหมนี่แหละค่ะเห็ดผลงานค่ะผล
พาไปแห่ค่ะรถแห่ค่ะ
งานของหลานชายเด้อค่ะเด้อนี่ ได้แค่นี้ละจ้า
จะพาไปเบิ่งข้าวค่ะไปดูข้าวก่อน
ดูข้าวดูค่ะเด้อวันนี้ดูข้าวจ้าทุ่งนาสวยๆเด้อจ้า
เบิดกว้างแค่ เบิ่งจังสีกว้างคักเนาะ
นาสวยๆที่
เห็นไหมค่ะเนี่ย เขาเพิ่นโอ้
กว้างเด้อ
สิพาไปเดินเขาเพิ่น
สวยๆค่ะ
เพี่ยค่ะ
ตรงรักทุ่งกับมิตรหยาก็ตัวนั่นล่ะทุ่งกับเขางาม เนาะค่ะเนาะ เบิ่งจ้าเบิ่ง นี่ล่ะสวยบ่จ้าเบิ่ง
ทุ่งกว้างเลย เอามีน้ำด้วยตัวป้า ดูฝนตกเมื่อวานมีน้ำด้วย ดูมาดูมาดู เนี่ยมีน้ำอยู่ ฝนตกเมื่อวานมีน้ำด้วย เนี่ยเห็นบ่ค่ะน้ำ มีน้ำอยู่ค่ะฝนตกเมื่อวานฝนตกลงใส่เมื่อวานมีน้ำอยู่ เขางามงามบ้างค่ะ เนี่ยทุ่งนี้ออกหัวงามค่ะค่ะ ทุ่งนี้ออกหัวงาม ผู้ใด จากว่าเดี๋ยวไปหอดบายก็จะโทรหาดอก จะบอกดอก โอเคไปเพนอยู่ช่วงนี้ ตอนบ่ายพุ่นละ แกไปเพนอยู่จอย แมนมือเพน เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวกลับบ้านแล้วเนาะค่ะบ่ได้เฮ็ด